ฟิตเนสก็อยากจะไปแต่ใจมันอยู่ที่หมูกระทะเนาะวันนี้คือแบบจัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบ
บอกเลยว่าดอนเมืองก็แค่ปากซอยอะเพราะเขา
โอ้โหมีทั้งแบบแซลมอนดองกุ้งดองส้มตำปลาร้าหอยนางรมของกินเล่นคือเพียบและที่สำคัญคือมีน้ำจิ้มให้เราตักเองด้วยบรรยากาศชิลมากเหมือนอยู่บาหลีอะชอบความที่เขามีน้ำซุปอะไรมาให้เป็นกาเลยนะและที่สำคัญคือเตาเป็นเตาถ่านหมูกระทะมันก็ต้องแบบนี้อะเนาะมันถึงได้ feel ในชุดเซตหนึ่งคือมีครบทุกอย่างทั้งหมูหมึกกุ้งปลาเบคอนเต้าหู้ปูอัดแล้วก็ตับระหว่างรอทุกอย่างสุกก็มากินของกินเล่นที่เราสั่งมาด้วยแล้วจะบอกเลยว่าส้มตำปลาร้าที่นี่เด็ดมากน้ำลายแตกอะฟินจนหลังกล้องบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยหมูมันจะสุกแล้วรีบมาทำน้ำจิ้มก่อนเขามีน้ำจิ้มสามแบบนะทั้งจิ้มหมูกระทะน้ำจิ้มเด็กแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้แล้วเราเนี่ยใส่ทั้งแบบกระเทียมพริกแล้วก็บีบมะนาวลงไปแบบเด็ดมาก คุณภาพคือเกินเรื่องอะให้ภาพเล่าเรื่องทุกจานคือเครื่องแน่นมากๆ และสิ่งที่อยู่คู่กับหมูกระทะมันก็ต้องเป็นไอติมนี่แหละเป็นไอติมที่ประทับใจมากเพราะว่าตักง่ายสุดๆไม่แข็งนะจ๊ะใส่ท็อปปิ้งได้ไม่อั้นตักได้เรื่อยๆ กินไปเลยจ้ะเอาให้อยู่ให้ไปเลยสิบเต็ม